ดีเช้าวันอังคารค่ะ วันนี้คุณสมบัติพาเขาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องเห็ดเฮายังออกทุกมืออยู่วันอังคารนี้เอาวันอังคารที่สิบกันยาหกเจ็ดเข้าป่าเก็บเห็ดจ้าทุกคน มาเบิ่งเลยค่ะ เขาคู่สาคือเก่าล่ะค่ะฮอดคู่สาแล้วคุณสมบัติพามาเห็ดเฮายังออกคือเก่ามื้อวานนี่คันทุกคนจำได้นี่พ่อบ้านพาเก็บเห็ดคู่สานี่ได้หลายดอกมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปอ่าเบิ่งงัวพี่น้อง คุณสมบัติกับพามาเก็บ ดอกจังซี่สวยบ่คะสวยแต่มื้อนี้คุณสมบัติบ่จงเด้อพี่น้องเด้อจะเก็บนะคะ เพราะว่าอ่ามีแนวสิไปฝากหลายคนไปฝากไปตอนหลายคนนะคะ ทุกคนก็เลยต้องเก็บเนาะเห็นบ่ดอกนี้ดอกนี้เอ้าแถวนี้ออกเรื่อยๆเด้อพี่น้องบ่ผิดหวังเด้อออกมาเรื่อยๆเด้อนะคะ เก็บนะคะ ทุกคนเห็นบ่ดอกสวยบ่คะแล้วก็ดอกที่เฮาปลูกหมู่บ้านนี่อยู่นี่เนาะทุกคนก็สิเห็นดอกนี้ที่ว่ายาเฝ้าก็ยังบ่บ่เก็บอีกนะคะมื้อนี้ก็ยังอยู่เด้อพี่น้องจงไปก่อนเนาะ มื้อนี้พ่อว่านบ่ว่างคันแม่นพ่อบ้านว่างคนรอว่างเพิ่นก็สิมาเก็บซอยมื้อนี้เพิ่นไปเบิ่งงัวค่ะ ทุกคนที่คุณสมบัติพาไปฉีดยามื้อวานนี่เนาะมื้อนี้ไปเบิ่งอีกเบิ่งพี่น้องเฮ็ดเฮาออกพี่น้องออกคันมันได้ออกเพิ่นก็ออกกินบ่มื้อวานนี่อยู่จุ่มนี่เฮาได้เจ็ดแปดดอกนะคะมื้อนี้ก็ได้ไปแล้วสี่ดอกเด้อหาเบิ่งอีกก่อนนะเฮ็ดบ้านสวนยางบ่ระวังได้เหยียบพู้นแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องฝนบ่ตกเพิ่นก็ดอกบ่งามปานใดแตกเนาะคุณสมบัติบอกเลยว่าน้ำสำคัญได้ส่ำนี้ก็ป่นได้อยู่ ดอกนี่จนบ่บานคักแล้วพี่น้อง โอ้ยเพราะว่าหยังใบไม้ใบไม้ปกค่ะทุกคน ต้นใหญ่บานคักเลยดอกนี้ เบิ่งตัวกินเห็ดเฮาพี่น้อง <laughs> เบิ่งตัวกินเห็ดเฮาเบิ่งแน่ดอกเห็ดเฮาเพิ่นหล่นลงมาแม่พี่น้อง เก็บคือเก่าคันบ่เก็บก็สิบ่ยังตัวกินเห็ดนอนเฝ้าอยู่ปานนี้เนาะพี่น้อง เก็บเห็นบ่เห็ดดอกสวยบ่คะเพิ่นสิอยู่อ้อมโพนเนาะอันนี้ต้นน้ำเกี้ยงเด้อพี่น้องเพิ่นก็ออกอยู่นะคะ อีน้องเหมียวมาอีกแล้วน้องเหมียวหาเห็ดนำเฮาพี่น้องดอกตูมเพิ่นก็ไปนอนเฝ้าดอกบานก็ไปนั่งเฝ้าเด้อมาเหมือนกันนะจ๊ะน้องเหมียวป้าพี่น้องเกือบย่างกายเห็นแวบๆขาวๆมาเบิ่งเบิ่งแน่อุ้ยเบิ่งพี่น้องดอกใหญ่จนเพิ่นแตกเบิดแล้วเบิ่งแน่อุ้ยเอาเอาดอกนี่คือใหญ่คักแท้วะมื้อวานนี่คือสีงามนะพี่น้องเนาะเบิ่ง <laughs> อ่าเป็นเชื่อได้บ่เอาพอได้ปิ้งอยู่เอาไปพี่น้องดอกใหญ่คักแท้เบิ่งแน่คักได้ดอกนี่ดอกคันแม่นตูมมื้อวานนี่คือสีงามคักอยู่เมื่อกี้ดอกบานดอกเท้าบัดที่นี่ดอกตูมดอกนุ่มจงไว้ตัวพวกนี้ท่านได้เก็บพี่น้องเอาไปเป็นมืออื่นจังเก็บซุมนี้เนาะคุณสมบัติคือบ่อยากเก็บแต่ดอกเพิ่นพอดีงามแม่พี่น้องเบิ่งน้องเหมียวกับมายางเสียอีกแล้วคุณสมบัติบ่จงไปก่อนบ่แต่ว่าใกล้ทางที่ได้พี่น้องเออกะซ้ำทางแหละเพราะว่าทางพี่ก็ไปได้ตรงนี้อีกปกไว้ดีกว่าพี่น้องปกไว้เนาะเออปกไว้แต่ว่าต้องมีสัญลักษณ์เดี๋ยวมันไกลทางคักโพดพี่น้องโอ้บ่ปกดอกเว้ยบ่ปกบ่ปกจังสิฮู้ว่าเฮ็ดออกดอกนี้สวยบ่คะดอกนี้สวยดอกนี้กะสิเอาหรือบ่เอาดีล่ะพี่น้องคันมือแรกนี่สิบานจังซี่เด้อคันคุณสมบัติมีเวลาแต่ส่วนมากยามมื้อแลงคุณสมบัติบ่ค่อยมีเวลาอ่าตัดสินใจได้บ่นอว่าเอาบ่เอาปกไว้ดีกว่ายังงามอยู่ นะพี่น้องดอกนี้ปกไปก่อนเด้อยังบ่ทันได้เอาเด้อแล้วก็ดอกดอกนั่นก็บ่เอาดอกนั่นก็บ่เอามื้ออื่นนี่สิดอกงามคักพี่น้องถ้าเบิ่งมื้ออื่นจังเบิ่งกันเนาะเพราะว่าใกล้ต้นสาดพร้อมพี่น้องต้นสาดแถวนี้ก็คือให้ให้เบิ่งแล้วเนาะดอกกระเจียวคันเพิ่นออกดอกนี่สิสวยงามบักขนาดเลยล่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะเบิ่งพ่อบ้านไปเบิ่งงัวนะคะอ่ะเห็นบ่ล้อรถเฮาน่ะเป็นแต่จังใดพี่น้องเออเห็ดบ่มีน้ำนะพี่น้องเนาะเห็ดบ่มีน้ำเอาซะดอกนี่มันอยู่ทางคักโพดมันบ่อยู่อ่าขอบคือซุ่มนั่นอันนี้มันอยู่นั่นโพดพี่น้องเบิ่งแน่ดอกนี่หลุดติโอ้ยย่างไปย่างมานี่แหละมันอยู่ขอบถนนพี่น้องมีโอกาสที่จะหลุดได้ดอกนี้ก็เก็บค่ะทุกคนดอกนี้ก็เก็บเก็บได้แล้วดอกนี้นะเพราะว่าอ่าเพิ่นกระบานเต็มที่แล้วล่ะพี่น้องเก็บดอกนี้เก็บนะป้าดอกกระเจียวจ้าดอกนี้ก็เก็บจนผุไปแล้วพี่น้องเฮ็ดบ่มีน้ำฝนน่ะบะแตกพี่น้องเออเก็บค่ะเก็บดอกนี้เด้ดอกนี้ก็คือแตกคักแท้เอาเอาหลุดพี่น้องหลุดแล้วหลุดแล้วก็เอาตัวเนาะเฮ็ดออกขอบถนนเนาะพี่น้องเก็บมาแต่ขอบถนนเด้อ่าตั้งแต่ต้นซาดถังน้ำที่เพิ่นออกมาสองดอกนี่บานแล้วเก็บค่ะเก็บดอกใดตูมพ่อเอาไว้ก็ตั้งเอาไว้เด้อสองดอกนี่บานแล้วเก็บเลยค่ะบานงามค่ะทุกคนดอกสวยเนาะพี่น้องเห็นบ่ได้หลายแล้วไปมื้อนี้มาเบิ่งตะกร้าเด้อเห็นบ่พี่น้องได้ทุกมือเก็บทุกมือก็ได้พี่น้องเฮ็ดบ้านสวนเฮาแหมทุกคนจำได้เนาะมื้อวานคุณสมบัติเอาสามดอกอยู่นี่มื้อนี้สองดอกยังตูมอยู่เก็บไว้มื้ออื่นค่ะอ่ามาเบิ่งอีน้องแมวกำลังนำคนเฮามาเฮายางมาใส่เห็ดดอกที่เฮาปลูกไว้พี่น้องสวยบ่คะสวยเนาะพี่น้องเนาะสวยมากเลยดอกนี้สวยเอาซะก่อนซะมันอยู่ติดถนนมือนึงผู้ใดเนาะเขามาเขาก็บอกป้าเฮ็ดอีหยังเจ้าคือออกข้างถนนมันก็ออกจังซี่อีดีพี่น้องออกข้างถนนเลยจ้าเบิ่งเด้อยากให้ฝนตกเบิ่งเด้พี่น้องออกต้นสาดต้นสาดน้อยสองสามต้นนี่คุณสมบัติเคยให้เบิ่งประจำนะพี่น้องต้นสาดมาเบิ่งข้างทางนี่บัดนี้ข้างทางนี่เห็นบ่สองดอกที่เฮาเอาไว้อ่าสองดอกที่เฮาเอาไว้พี่น้องว่าเป็นตะเก็บบ่บาดนี้มาเบิ่งแหน่ดอกที่มันยังนั่นอยู่แต่มื้อนี้อุ้ยก็มีหลายหม่องอยู่ได้ที่ออเดอร์มากก็ได้พี่น้องสวยบ่คะดอกสวยงามเลยเนาะคะ <laughs> คอนโดค่ะคอนโดไส้เดือนเห็ดดอกสวยนะเห็ดดอกสวยสองดอกนี่คุณสมบัติตัดสินใจเอาบ่เอาเนาะบัดตัดสินใจแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าปกไว้พี่น้องปกไว้ก่อนยังบ่ทันได้เอาดอกมันสิได้ใหญ่อยู่ไหมมือแรกจังว่ากันปกซ้ำนี่ก็โอเคได้พี่น้องดอกนี้คือกันคุณสมบัติสิปกต่อค่ะยังบ่ทันได้เก็บเด้ออ่าปกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันดอกสวยแหมคุณสมบัติว่ามือมือแรงจังเอางามเลยนี่ เบิ่งกลุ่มนี่พี่น้องเฮ็ดหยังพี่น้องว่าเฮ็ดน้ำฝนบ่เบิ่งแน่อ่านี่นี่พี่น้องออกบ่ได้ออกด้วยได้ออกเป็นหมู่อยู่ได้พี่น้องเบิ่งแน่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 เอานี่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 เห็นบ่คะเออแกงบ่ฮื้อได้จังได๋กินพี่น้องหลายดอกบ่ฮื้อคันหลายดอกสิเก็บ แต่ว่าพ่อบ้านมักจะว่าคันนั้นก็เอาไว้ให้เป็นเชื้อต่อไปซะเนาะพี่น้องเอาไว้นี่แหละอย่าเก็บเถาะคุณสมบัติวันบ่หลายสามดอกนึงไหมเออสามดอกนึงหรือมีหลายกว่าหันอยู่บ่เอาเอาดีเด้อันนี้ก็แม่นนี่นี่เบิ่งอู้จนเพิ่นเปื่อยแล้วพี่น้องนั่นเออเอาเอาไว้เป็นเชื้อต่อพี่น้องนี่แหละเนาะมันก็ออกนี่แหละใบซาดได้พี่น้องเด้อเอาไว้บ่เอาบ่เก็บค่ะบ่เก็บ โพ่นพี่น้องโพ่นโพ่นโพ่นสีเขียวมาเบิ่งดอกเห็ดหลังดอกเห็ดก็จะเป็นสีเขียวอันนี้คือธรรมชาตินะคะทุกคนอุ้ยเครือไม้หลายพี่น้องเออเก็บซะก่อนซะเห็นบ่อ่าอันนี้คือออกอ้อมโพ่นออกรอบโพ่นพี่น้องเห็นบ่เขียวรับกันนะคะทุกคนเนาะมาเบิ่งดอกที่เฮาจงไว้ใกล้บ้านทางเข้าบ้านพี่น้องดอกใหญ่บ่โอ้ยใหญ่คักคันแม่นฝนตกนี่พี่น้องจับบ่ได้เด้อันนี้ฝนบ่ตกเพิ่นก็เลยยังแข็งอยู่เบิ่งพี่น้องจนสิโรยไปแล้วอ้าวเก็บพุ่นน่ะมื้อนี้ก็เติบเต็มตะกร้าอีกเด้มื้อนี้เหลืออีกอยู่พี่น้องสองดอกไปเก็บนำกันสองดอกสุดท้ายสำหรับเช้านี้พี่น้องพวกคุณ <laughs> คุณสมบัติจับพยายาม control เฮ็ดแต่ละมื้อว่าสิเก็บดอกใดจังไดพี่น้องเออหลายคนว่าอู้สแมนเพิ่นเก็บดอกบานแห้งคุณสมบัติก็ม่วนเนาะดอกตูมก็เห็นมันงามๆอยู่ก็เอาไว้ซะก่อนตัวนั้นพี่น้อง <laughs> คุณสมบัติสิเก็บแต่ดอกจังซี่พี่น้องมีแต่ดอกบานๆนี่ล่ะอ่าดอกสุดท้ายมื้อนี้แล้วมื้อนี้คือสิถูกต้องไปแล้วพี่น้องอันนี้ก็ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อนะพี่น้องเนาะนี่ละธรรมชาติเฮ็ดบ้านสวนเฮาเก็บทุกมื้อได้ทุกมื้อพี่น้องถนนหนทางช่วงนี้เฮ็ดเฮาสิออกขอบถนนย่างง่ายๆแต่ว่าป่าก็ต้องเข้าเพราะว่าออกอยู่คือกันเด้อพี่น้องเด้อบ้านสวนจำปาสานจะประมาณนี้นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้เจ้าของช่องหน่อยนะคะหนาเป็นมั่นเลยค่ะทุกคน